ใคร ผ้าสองอันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ตัดนำกัน โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องลาตีเด้อพี่น้องเด้อเปิดภาพมากะ อยู่ป่าพี่ไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ป่าขี่ขึ้นไปนี่กะฮอดเฮือนน้องลาตีพี่น้องมาผู้เดียวเนาะ <laughs> พอดีเห็นแม่ตู้เพิ่น อ่ามาตัดไม้พี่น้องเอ้ยก็เลยว่าแวะหาแม่ตู้เพิ่นก่อน บ่ได้ไปหาเพิ่นอยู่เตาถ่านเนาะพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้เพิ่นก็สิจูดถ่านแหน่แหละพี่น้องบ่ได้ค่อยไปบ้านใหม่ปานใดเนาะ ใกล้สิแล้วแหละบ้านเพิ่นเฮือนเพิ่นก็ได้ มาตัดไม้กับน้องตุ้นพี่น้องไอ้สองคน น้องลาตี้ก็ขี่มาพุ่นแหละเนาะ <laughs> หนทางเข้ามากะ ขี่เข้ามา มาผู้เดียวพี่น้องทางไอ้เก่งเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วก็เพิ่นว่าเออไปหาถ่ายคลิปโลดว่าสิเฮ็ดเวียกท่าหั้นนะ เพราะว่าเฮาอันถ่ายแต่บ่อนเดียวกับบ่นั่นปานใดพี่น้องก็เลยว่าแวะมาหาแม่ตู้นำ โดย ปาติโตน้องตุนเพิ่นก็ตัดไม้พี่น้องเอ้ย พอดีเฮาก็แวะห้านพอดีซื้อนมแล้วก็น้ำส้มคนละอันมาฝากอันแม่เฒ่ากับน้องตุนเพิ่นตัดไม้พี่น้องเอ้ย สิเต็มล้อเลยสบายดีนะแม่เฒ่าเด้อ อ่าได้ไวเนาะสิเต็มล้อเลย <laughs> ว่าไผตัดนี่น้องตุนบ่ อืมเก่งอันนี้เนาะมีต้นใหญ่ๆ <laughs> อืมเอาแม่เฒ่าจะสิเอาตัวใดให้น้องตุนคนละอันกับเจ้า นมบ่จะกินนมบ่ ย่านเพิ่นบ่กินนมก็เลยซื้อน้ำส้มให้ หรือว่าเพิ่นกินนมบ่ <laughs> กินน้ำส้มบ่ เออกินตัวใดก็ได้ กินก่อนเลยอย่าว่าเมื่อย อ้าตัดไม้พี่น้องไอ้ยิ้มเป็นแป้นตัดไม้ <laughs> สบายดีเด้อน้องตูน อืม คือสิรู้สึกแข็งแรงบ่เมื่อยปานใดเลยบ่ช่วงนี้ <laughs> ว้าตัดไม้ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ตัด เดี๋ยวก็เต็มล้อได้เมื่อแหละ เพิ่นตัดไม้มันนอนอยู่พี่น้องนี่แถวแคมป่านี่แหละ มาสองคนกับแม่เฒ่ามื้อนี้ เจ้าเข้าไปฮอดพุ่นบ่แม่เฒ่า ฮอดในหัว เออ บ่มีแล้วก็กลับคืนมาติ <laughs> ไม้ติ้วพี่น้องไอ้เพิ่นตัดมันล่มตามแคมป่า ได้ล้อหนึ่งแล้วนี่ จักหน่อยก็เต็มล้อแล้ว มาสองคน เอื้อยนาเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่เรือนเก็บอันนั้นบ่ เก็บสวนไม้บ่
ไปเก็บถ่าน
เออ
ย่านแกะชุดไม้ออกเท่านี่
ที่เก็บถ่าน มันบ่ไหม้เนาะแล้วก็แกะออก
มันไม่อืม
อืม
แกะออกนั่น เอาอยู่ได้ชอบหนึ่ง
จูดใหม่ได้บัดนี้
แล้วก็ชุดไม้
อืม อันนี้ก็เอาเมื่อตื่มเนาะแม่เฒ่าเนาะ
มันก็เอามา
ทำไมตื่มกัน
อืมที่ใช้ถ่าน
พอได้ตื่มเป็นตัวมันบ่ไหม้แล้วก็เผาอีกพี่น้องเผาอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> เต้าเต้าหนึ่งแม่เฒ่าจูดสองเถื่อหูเจ้าทำไมเฒ่าเนาะ
เจ้าให้ชูจงคือ
มันบ่ไหม้
โก
เออ
ลุกขึ้น
ลุกทึนแล้ววะ
ลุกขึ้น
<laughs> จะเป็นแนวใดเนาะทานก็ได้ ก็คือสิเป็นสว่างอะไรพี่น้องเนาะ มันก็บ่ไหม้แต่เก่าเจ้าจูดก็ไหม้เบิดบ่
ง่ายเม็ด
เออ
เจ้านี่เจ้ามันเป็นอะไรไม่ง่ายคุณว่าที่ได้เลย
ไหม้ใหญ่ซื่อๆแต่บ่แบบบ่ไหม้เนาะ
ไม่ง่ายเลย
เพิ่นพายกระต่ามาพี่น้องแต่เช้าๆพู้นแหละค่าเมื่อเห็นเพิ่น
แต่มันไม่ที่ก็ได้เลย
มีน้ำกิน
ค่ะ อืม
ผ้า
ถ้าน้ำกิน
ครบสุด <laughs> แม่เฒ่า
ครบชุด
อืมย้านหิวเนาะมากลางป่าหิวน้ำเฮ็ดจั่งใด
เยอะ มาของป้าก็ใจเต็มร้อยเต็มคืนเขาเยอะ
อืม เพื่อ แต่เตาถ่านก็ใกล้เติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ มาตัดสองคนมื้อนี้ ทั้งเอื้อยนาเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เรือน ว่านี่จะไปบ่บ้านเพื่อนใหม่ไปแล้วเนาะ
ไป
เออ
ไปจ้ะ
อืมถูอันกะโลถูกระเบื้อง
ไปเซ็ตที ทีเซ็ตทีหัน
อืม อืม ใครแต่ว่าผ้าขาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ค่อยตัดได้อยู่
คือหน้าไม่ไปบ่มีผู้ชาย
เห็นอยู่เดะ
เห็นอยู่
แม่นเพิ่นไปอยู่มื้อนี้
เจ้าท่านั่นไหน
เอิ้นบ่บ่เพิ่นไปปลูกบ้านไสบุญ เราบ่ได้เข้าไปเรือนเลา
กับพี่ว่ามันมีไปช่วย
อ๋อเพิ่นไปซอยอันสะแลมบ่
อืมไปช่วยแค่แรงก่อน
เพิ่นตัดส่วนนั้นขาดแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะยังส่วนนี้บัดนี้ <laughs> ไม้ติ้ว อืม เดินนี่บ่ได้เอาบ่เดินนี่ มันน้อยโพดบ่ เพิ่นเอาไม้ไม้ตัวมันเป็นพี่น้องตัวใดมันเบาก็บ่ได้เอาเนาะมันบ่เป็นถ่านมันน้อยหลายก็ นี่ขาดแล้ว ว่าโดนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ใส่ผ้าเลยน้องตุน ตัดใส่ล้อ ตื่มกันให้เต็มล้อแล้วก็เมื่อ
ไม้หนามไม่ดีเลย
ไม่ติ้วแม่เฒ่าเอ้ย เป็นฐานงามนะคะไม้ติ้วนี่
ไม่เป็นทางงามเลย
อืมโดย
นี่ตัดนี่เขานะ
<laughs> ยาวๆ มีแต่ อันตัดเขิงอีนั่นแม่เฒ่าเนาะล้อก็พอดีอยู่หั้นนะ
เอาวันนะวันนี้นะเออเออ
พอดีบ่แพ้แฮง
ไปจ้ะ
ยังเป็นอยู่ตัดตัดง่ายอยู่ดอกเนาะ ถ้าไม้ตายแล้วแหละหยาบเลยพี่น้องตัดยาก
ไม่ตายเลยเนาะ
เจ้าก็เคยมาตัดอยู่นี่ดุนะแม่เฒ่าเนาะ เจ้าเคยมาตัดดุบ่
โอ้ยมาแต่เมื่อ
ตอนนั้นก็มาเนาะ
มาแต่เมื่อเขาดู
เออช่วงเขาดุดใหม่ๆนะ
เขาดู
ไม่ก็บ่ค่อยมีปานใดพี่น้อยดนพอดีเขาเอา แถวนี้เขาเจ้าดูดเบิดแล้ว
ดูไม่แล้ว
เข้าไปในนี่ก็ซอดเฮือนเฮาพู้นแล้วนี่ แต่หนทางมันหก นี่ขาดแล้ว ได้สองทอน
นี่คือก้อนน้ำนี่
เอาเลื่อยมาดามเดียวมานี่ก็ดึงอยู่ไม่เท่า <laughs> เลื่อยดามเดียวบ่ทอผ้าซ้ำจัก
เฮ้ยมันเดียวอยู่ก็พา
เพิ่นตัดแป๊บเดียวขาด
ตาเด้อ
อืม
ก้อนนี่
น้ำมันน้ำไม่ติ้วเนาะ
มันตาอยู่
เพิ่นตัดมีไม้อะลางแล้วก็ ไม้อันมักไม้เป้าอันนี้
ไม่ตาย
เป็นฐานคือกัน เพื่อสิได้เต้าหนึ่งพี่น้องเอ้ยไปหาเลาะตัด
เออไม่ใช่
แต่ละมื้อเนาะเพื่อสิได้ทานก็ได้ บ่ใหม่ก็รูปอีก
โอ้
เตาตัวก่อนนี่ก็ซื้อน้ำเนาะแม่เฒ่าแม่นบ่
เราคนนี้ซื้อเนี่ยมาหามาตาขึ้นไม่ขึ้น
เออ บ่ได้ฮอดทุนซ้ำติ
ได้เยอะ ไอ้คือเยอะมันไม่เล็ก
อืม อืม ทั้งซื้อทั้งอันตัดแหน่รวมกัน
คือตั้งแต่ ไม่เล็กจะดีได้แต่
เออ
ไม่ตายลายดิเขาเอาเงามันมันนั่นได้ดิ
เลย
ไอ้ที่ตีหาเราปุ๊บ
มีตัดต่อบ่แม่เฒ่าหรือว่าพอแล้ว
ไอ้ที่ตัดเตาใช้กลับใช้กลับ
อืมตัดอีกบ่ <laughs> ตัดต่อ
ใช้ข้าวเถอะ
กินข้าวแล้วบ่มานะ อืมได้หยังกินมื้อนี้ อืมได้กินซี้นหมูซี้นหมูบ่ อืม เพิ่นก็มาตัดไม้ซอยแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยได้ จนเต็มล้ออยู่ดอก จั่งใดก็แข็งแรงขึ้นแล้วแหละเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ค่อยอันปานใดแหละช่วงนี้บ่ค่อยเมื่อย แต่ว่าขับรถจักรอีหยังนี่ก็ได้อยู่บ่ ได้อยู่เนาะ อืมก็มีแต่ขี่นำหั้นแหละหน่อยหนึ่งเนาะแม่เฒ่าเนาะ จอดไว้ก็ย้านมันอันน่ะ
เออ
เพิ่นก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดหั้นแหละพี่น้อง
ว่านี้ก็ ว่านี้ก็เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นไปแล้ววานนี้
อืมขี่ได้อยู่
ที่ไปดินไหม้แล้วอ้าว
อืม กินได้แม่นม
อืม
<laughs> ดีแล้ว เพิ่นก็รักษาพี่น้องเอ้ยบ่เคยได้เนาะแม่เฒ่า ถ้าเราขี่ดุหลายก็พี่น้องคือเห็นนั่นแหละ
เออ
<laughs> รถเราก็ยังอันเก่าเบิดแหละ ไปทุกมื้อ บ่ค่อยขี่ก็อยู่ได้โดนรถก็
เออ
เพิ่นก็ขี่ไปบ้านใหม่จักหน่อยได้ขึ้นเรือนนี่ก็สบายดอกเนาะ แข็งแรงกว่าเก่าหั้นแหละ กินรถพอบ่เมื่อย ล้อกะทาง แม่เพิ่นหั้นแหละซื้อให้พี่น้องเอ้ยทางแม่บิ้งเพิ่นเนาะ พอได้อยู่พื้นแบบนี้แหล้วนี่ได้ใช้เวียก พอได้อยู่ได้อันนั้นเป็นล้อเหล็กเนาะมันก็สิทนกว่าล้อไม้อยู่ เพิ่นสิตัดตื่มอีกจักหน่อยหนึ่งจั่งสิเมื่อ <laughs> น้องตุ่นและอยู่พี่น้องเอ้ยมากับแม่เฒ่า <laughs> น้องตุ่นเป็นคนอยู่แม่เฒ่ากันย่าง มาหาเลาะตัดแถวนี้ แถวนี้แหละเนาะแม่เฒ่าจะมาเก็บผักขี้เหล็กเนาะ ทางพุ่นแหละเดี๋ยวนี้จักว่าเบิดเลย
ได้แล้ว
มันมีแต่พอแกงพี่น้องมันก็บ่หลายคือเก่าแล้ว
เพราะว่า บางทีช่องเบิ่งเด้อ
อืมผักขี้เหล็กบ่
ไปที
ต้มขายแล้วเนาะ
ไปหาดอกออกเลย
ไปบัดนี้ โอ้น้องตุ่นเป็นผู้อยู่พี่น้องไอ้บัดนี้ <laughs> ได้บ่
นี่ได้หน้ามาผู้เดียว
อืมเอ้ยนามาหาตัดแถวนี้แหล้วเนาะ เพิ่นมาหาตัดผู้เดียวก็ตัดแถวนี้แหละเพิ่นว่าพี่น้อง เห็นแต่เพิ่นอยู่เมื่ออยู่แต่ละเทื่อกะ อันนี้มาสองคนผู้เดียวเพิ่นก็มาเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ เคยอันนั้นปานใดพี่น้องเนาะ เคยมาหาตัดแล้วก็บ่ย้านหั้นนะ อาการเพิ่นก็แบบดีหั้นแหละพี่น้องบ่ได้ค่อยเมื่อยปานใดพอได้ขี่ได้อยู่รถก็ได้ช่วงนี้ก็ วานนี้ก็ไปดินใหม่อยู่แม่นเฒ่าว่ะ <laughs> ไป เพิ่นสิตัดตื่มอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ออกมาแล้วบัดนี้ แล้วก็มาหาตัดแถวนี้แหล้วเนาะ
นี่มันเอาชงรถแค่นี้
เห็นแล้วอยู่เอาเมื่อตอนนั้นน่ะแถวนี้แหละ
แค่นี้
แล้วบัดนี้หาเรามาเอาสองสามเทื่อแล้วมันอยากเบิดแหละ
ไม่ มาแถวนี้
มาอยู่เอาผู้เดียวเพิ่น
มันไม่เคยได้ยิน
ไม่ตายแถวแคมป์ป่านะพี่น้องเพิ่นดุดเพิ่นยัง พอได้อยู่ น้องตุ่นเป็นผู้อยู่บัดนี้ไม่เฒ่าไปเลาะหาไม้ทางหน้า เขาเจ้าบ่จักตัด มีคนมาหาเอาเลยแถวนี้กะ เพิ่นมาตัดเอาอยู่แต่เก่า เจ้าว่าเอ้ยนาเรามาตัดแถวนี้บ่จักเนาะ
ไม่ค่อยได้ตัดไม้ใหญ่
เออเพิ่นตัดเอาผู้เห็นแต่เห็นแต่ลำมันใหญ่ๆนะ
รับไม่ง่ายไม่ค่อยได้
เขาเจ้ามาหาตัดบ่จักเนาะ อันนี้สิเป็นไม้อัน ไม้กระเดาสร้างเนาะ
ไม่ก็ได้จ้า
ลำใหญ่ๆพี่น้อง
มาพี่ตื่นมาเพื่อผา มาเบิ่งปลามาเบิ่งปลาไม้พักกระเดาเขา
เบิ่งหาตัดเอาปลายมันพี่น้องปลายอันน้อยๆมันหั่นแหละ พอได้ไปซ้อนใส่กัน เขาเจ้าตัดแต่ด้นเลยเนาะมันจนขึ้นนั่นเลย
อืมนี่คือตัดไปเลยแล้ว
อืม
อืม นี่พอดี
บ่มีซ้ำเนาะแถวนี้
เอาเม็ดมาทาน
มื้อหน้าไปหาเก็บแถวอัน บ้านเฮือนเจ้าพ่อแม่เฒ่าไว้คือสิได้อยู่
อืม
ตอนนั้นก็พาแม่เฒ่าเก็บก็บ่ได้มีเวลาเช้าบ่ได้เก็บ
ใจ
บ่ได้เก็บเลยตอนนั้นก็
ไปบ้านนี้จะเก็บนี่เอง
อือไปตื่มกัน จักว่าพอหรือบ่จักชำนะอยู่เมื่อหลายมันหนัก เพิ่นตื่มอยู่ เดี๋ยวมันหนักโพด เพิ่นเก็บไปตื่ม ในโลกอะไรพี่น้องตัดตื่มกัน ใช่ดูว่ามื้อนี้บ่แดดปานใดเนาะอากาศก็พอดี พอดีเฮ็ดเวียกอยู่ เพิ่นนั่งเซาเมื่อยตัดแล้วเลย เมื่อวานนี้เจ้าก็ไปบ่บ้านใหม่ไปบ่ อืม วานนี้เพิ่นไปพี่น้องแต่เราบ่ได้ไปพาแม่เฒ่าไป ขี่รถ ได้อยู่ น้ำมันน่ะออกออกไปใส่เองบ่หรือว่าเพิ่นซื้อให้ ยังบ่ทันใส่ อืมกลุ่มเลยโดนเนาะ ยังบ่ทันใส่อยู่แต่โดนเติบเลย เพราะว่าเราบ่ค่อยขี่ปานใดพี่น้องมันก็บ่เปลืองในน้ำมันก็ อ้อมะขามหั้นนะ ดกเป็นดกเลย โอ้ อ้อ บอนนี่แล้วมาเอาตอนนั้นก็ หลายแฮง <laughs> มะขาม มีบ่แม่เฒ่า หาตัดง่าไม้เนาะ <laughs> เขามาตัดอยู่ในพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ งาไม้ ตายเนาะงาไม้ที่เพิ่นตัดแล้วหั่นแหละ แถวนี้มีแต่ไม้กระเดาเนาะ
ไม่ก็ได้ได้
น้องตุ่นเพิ่นตัดทางพุ่นแม่เฒ่าตัดทางนี้
เพิ่นได้
อืมเขาเจ้าตัดแต่เก่าพุ่นแล้วนี่
สามอันยังยัง
ผ้าสองอันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตัดนำกัน
เดี๋ยว
ขาดแหละ ได้ยาวเติบเนาะ พอดีไปตื่มข้างนอกให้มันได้เต็ม เอาแต่ต้นนั่นแหละเนาะ มันใหญ่นี่ ว้ามะขามกระดกอีหลีแม่เฒ่าเอ้ยพู
เขาหา
ว้าเนาะ
อืมที่พ่อต้องหา
คักอีหลี
นี่เขาหา
นี่ใหญ่ๆ เดินทางหน้าอาจารย์นั้นได้ใหญ่กว่า ได้บ่ มึงเขาสิย่อให้ อืมตัดอีกบัตรหนึ่ง
อืม
ดีได้แล้ว ป่ะสิถือเอา
นะ
ตัดอีกบ่โดนนะกะ ยาวบ่ น้องตูนเป็นเขาไปตัดเอา ได้ลำหนึ่งพี่น้องทางนี้ ตัดเครื่อง ยาวโพด ดีเลยเต็มล้อ ใครแต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็ ลมพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ร้อนปานใด มันก็บ่เมื่อย มื้อนี้เพิ่นพักพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาตัดไม้เพิ่นบ่ได้ไปเรือนเพิ่นว่านี่ไปทำความสะอาด
พักตัดไม้
อืม
พักแต่ตัดไม้
เดี๋ยวพักแต่ว่าตัดไม้คือเก่าติ <laughs> เออมื้อได้เมื่อยก็บ่ไปแล้วมันก็ไกลแน่พักผ่อนแน่หั้นแหละ
พักแต่ไม้คือเก่า พอไม่มีพักเลย
ไปทุกมื้อหลายก็เนาะเมื่อยเด้
นะโอ้โห
อืม
ไม่ตื่นไปเอ๊ะก็ทื่อพอ ก็ไปวิ่ง
<laughs> โดย
อ้าว
เพิ่นว่า
ไปไป
ตัดซอยพี่น้องเอ้ยพอซอยได้น้องตุนก็ได้ มื้อนี้อากาศก็แบบ ใครแต่บ่อันนะปานใดบ่ร้อนปานใดเนาะ อ้าวจั่งใดก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปแหละพี่น้องบัดนี้ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ มาแวะหาแม่ตู้อยู่ป่าที่แหละเพิ่นมาตัดไม้เผาถ่านคือเก่า โดยคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
คือเก่า